เอาละครับนักศึกษาจบใหม่มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีมากๆอันนี้
ใน คนกระจายข่าว
ค่ะ
ต้องฟังเลยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดจ้างงานให้กับบัณฑิตจบใหม่ในตำแหน่งพนักงานราชการเฉพาะกิจอัตราเงินเดือนเนี่ย 18,000 บาทจำนวนถึง 10,000 อัตราครับเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งจบว่างงานอยู่ตอนนี้ต้องติดตามต้องฟังคนกระจายข่าวครับกับคุณสนชัยจารุสันติสุข
คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตำแหน่งพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับเพื่อทำการจ้างงานผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีทั่วประเทศนะครับโดยได้เงินเดือน 18,000 บาท จำนวน 10,000 อัตราทั่วประเทศนะครับถามว่าที่ไหนบ้างที่มีการเปิดรับสมัครนะครับก็จะมีอยู่ 28 หน่วยงานราชการทั่วประเทศทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่ได้ดำเนินการขอตำแหน่งพนักงานราชการกับทางภาครัฐไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งต้องการผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่มีความจำเป็นและความเร่งด่วนในการช่วยเหลือประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจจะสมัครนะครับก็ต้องไปดูประกาศของส่วนราชการต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะเปิดทำการรับสมัครพนักงานราชการเฉพาะกิจสำหรับในส่วนนี้นะครับซึ่งก็จะจ้าง1ปีนะครับเงินเดือน 18,000 บาทนะครับโดยตามข้อมูลนั้นกำหนดให้มีการจ้างภายในเดือนสิงหาคม 64 นี้นะครับเพื่อที่การสิ้นสุดการจ้างก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดภายในเดือนกันยายนปี 65 ก็คือจ้างคนหนึ่งไม่เกิน 1 ปีและไม่มีการต่อสัญญานะครับช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงการเตรียมการและอาจจะทำการเปิดรับสมัครนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีวุฒิปริญญาตรีนะครับแล้วก็สนใจที่จะสมัครงานในตำแหน่งพนักงานราชการเฉพาะกิจในส่วนนี้ 10,000 อัตราทั่วประเทศนะครับช่วงนี้ต้องคอยเช็คข่าวกับหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่รวมถึงในพื้นที่กรุงเทพหากว่าท่านสามารถมาทำงานได้นะครับก็น่าจะมีการเปิดรับสมัครและดำเนินการคัดเลือกเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าก็จะต้องดำเนินการเริ่มการจ้างภายในเดือนสิงหาคม 64 นะครับก็ช่วงเดือน 2 เดือนนี้นะครับตอนนี้ต้องเกาะติดข่าวเลยเกี่ยวกับการรับสมัครนะครับว่าในจังหวัดไหนในหน่วยงานไหนจะมีการเปิดรับสมัครนะครับแต่ในเบื้องต้นก็คือวุฒิปริญญาตรีนะครับเงินเดือน 18,000 จ้าง 1 ปีครับก็คอยติดตามข่าวกันนะครับในช่วงนี้ครับ